คุณผู้ชมคะ นโยบายที่สำคัญอย่างยิ่งประการหนึ่งคือเรื่องของความปลอดภัยในสถานศึกษา ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้นำมาปฏิบัติอย่างเคร่งครัด วันนี้เรามาอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคพังงาจังหวัดพังงา ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นสถานศึกษาที่มีความโดดเด่นทางด้านวิชาการวิชาชีพ และเรื่องของความปลอดภัยในสถานศึกษาค่ะ
สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวะได้ให้ความสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของความปลอดภัยของนักเรียนและนักศึกษานะครับที่มาเรียนอยู่ในวิทยาลัยนะครับ เป้าหมายเราต้องการให้วิทยาลัยทุกวิทยาลัยเป็นวิทยาลัยแห่งความสุขนะครับ นักเรียนนักศึกษาที่มาเรียนอยู่ในวิทยาลัยจะต้องได้รับความปลอดภัยนะครับ ซึ่งพี่น้องประชาชนทุกคนก็คาดหวังว่าถ้าส่งลูกไปเรียนในวิทยาลัยแล้วจะต้องเรียนรู้อย่างมีความสุขมีคุณภาพมีความปลอดภัยทั้งด้านร่างกายด้านจิตใจด้าน การใช้ชีวิตอยู่ในวิทยาลัยนะครับ
ครับวิทยาลัยเทคนิคพังงาเรามีสองวิทยาเขตนะครับสองแห่งนะฮะแห่งแรกอยู่ที่กลางเมืองพังงานะครับจัดการเรียนการสอนด้านช่างอุตสาหกรรมนะครับก็มีช่างยนต์กลเชื่อมไฟฟ้าอิเล็กก่อสร้างบัญชีคอมพิวเตอร์ธุรกิจสารสนเทศการขายและการตลาดนะครับแล้วก็อีกแห่งหนึ่งคือตรงข้ามศูนย์ราชการนะครับเปิดการเรียนการสอนในเรื่องของการโรงแรมการท่องเที่ยวอาหารและโภชนาการและก็เทคโนโลยีแปรรูปอาหารและที่สำคัญเป็นวิทยาลัยเทคโนโลยีฐานวิทยาศาสตร์เทคนิคพังงาเป็นหนึ่งในห้าของประเทศจัดการเรียนสอนโดยใช้กระบวนการ Project Based Learning นะครับแบบโมดูลของนักเรียนโครงการวิทยาลัยเทคโนโลยีฐานวิทยาศาสตร์นะครับซึ่งเด็กนักเรียนที่เรียนของเราก็จะสามารถคิดวิเคราะห์อย่างเป็นระบบนะครับมีโครงการโครงงานทุกภาคเรียนเด็กที่จบหลักสูตรนี้ก็จะส่งโครงงานเข้าร่วมในการประชุมวิชาการระดับนานาชาตินะครับและที่สำคัญเด็กของเราเป็นเด็กประจำต้องดูแลเรื่องของความปลอดภัยให้ครอบคลุมทุกด้านนะครับและเทคนิคพังงาเรามีเด็กทุนนวัตกรรมสายอาชีพชั้นสูงด้วยนะครับปีนี้เราได้รับทุนจากกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาปีที่สี่แล้วและปีที่ห้าที่จะถึงนี้ปีหกหกเนี่ยเราได้ทุนเจ็ดสิบทุนนะครับแล้วก็เป็นเด็กประจำทั้งหมดดังนั้นกระบวนการดูแลช่วยเหลือนักเรียนนักศึกษาเรื่องของความปลอดภัยเราก็จะมีมิติในการดูแลช่วยเหลือเรื่องด้านความปลอดภัยเราใช้มาตรการสามปซึ่งปแรกที่เราใช้ก็คือเรื่องของการป้องกันนะครับปลูกฝังและก็การปราบปรามนะครับ เรื่องของการป้องกันเนี่ยนะครับเรามีสองเขตแล้วก็อยู่สองบริบทเนี่ยเราก็จะมีมาตรการในเรื่องของมาตรการความปลอดภัยในสถานศึกษาทุกด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านเรื่องของยาเสพติดเรื่องพฤติกรรมเรื่องของการละเมิดทางเพศการใช้อาคารสถานที่การใช้เครื่องมือเรื่องของการจัดการเรียนการสอนเรื่องของการทะเลาะวิวาทเนี่ยครับมีมาตรการออกมาเป็นแต่ละมาตรการโดยบังคับใช้อย่างเคร่งครัดโดยให้คุณครูที่ปรึกษานักเรียนศึกษาผู้ปกครองชุมชนมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนมาตรการทั้งหมดนะครับแล้วก็ทุกคนรับรู้ร่วมกันนะครับว่าเราจะมีมาตรการป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายกับนักเรียนศึกษานะครับส่วนเรื่องของการปลูกฝัง เราก็จะมีโครงการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเสริมให้นักเรียนนักศึกษารับรู้เรื่องราวแล้วก็สร้างจิตสำนึกให้กับนักเรียนนักศึกษาตลอดจนครูและบุคลากรในสถานศึกษาด้วยนะครับในเรื่องของความปลอดภัยทั้งทุกด้านที่ผมกล่าวมานะครับและที่สำคัญเรื่องของการปราบปรามเราก็มีมาตรการดูแลช่วยเหลือเยียวยานักเรียนนักศึกษาที่ประสบปัญหาจากภัยต่างๆนะครับและที่สำคัญเราสามารถส่งต่อไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ เด็กของเรามีปัญหาในเรื่องของเป็นเด็กหอพักภายในก็จะมีความเป็นอยู่ที่แตกต่างกันบางคนมีโรคซึมเศร้าบ้างนะครับเครียดบ้างแล้วก็ทำความร่วมมือกับสาธารณสุขจังหวัดพังงาโรงพยาบาลพังงาโดยมีคุณหมอทางจิตวิทยามาให้ความรู้กับเด็กนะครับแล้วก็มีการผ่อนคลายความเครียดให้กับเด็กมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการส่งเสริมการอบรมคุณธรรมจริยธรรมเรื่องของกีฬานันทนาการเรามีห้องฟิตเนสให้กับเด็กเรามีการเรียนว่ายน้ำมีกิจกรรมลักษณะของความเป็นไทยมีเรื่องของศิลปวัฒนธรรมไทยมารยาทไทยครบกระบวนการให้เด็กที่เรียนอยู่เทคนิคพังงาเป็นเด็กที่มีความสุขในการเรียนเพราะว่าเราตั้งเป้าว่าเทคนิคพังงาจะเป็นสถานศึกษาแห่งความสุขทั้งนักเรียนนักศึกษาทั้งคุณครูบุคลากรและก็ผู้ปกครองตลอดจนชุมชนเมื่อมาอยู่ในข่ายของเทคนิคพังงาจะต้องมีความสุขครับท่านครับ
และนี่ก็คือวิทยาลัยเทคนิคพังงา เล็กแต่เยี่ยมเปี่ยมคุณภาพสำหรับวันนี้หมดเวลาของเราแล้ว แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ